สวัสดีครับ ร้านยาหามาเล่าเภสัชประจำบ้าน วันนี้อยากมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ผื่นคันที่มีสาเหตุเกิดจากการที่ร่างกายขจัดยาออกไม่ทัน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์เอาไว้ จะได้ขึ้นไปอยู่บน YouTube ได้มากขึ้น คนไข้ที่มีผื่นคันในลักษณะนี้จะได้เข้าใจสถานการณ์ตัวเองได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ มาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับผื่นคันจากโดสยาที่มัน cumulative หรือว่าเกิดการสะสม เล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับ คือ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนไข้ เข้ามาด้วยอาการ คันในบนบริเวณใบหูแถวๆนี้ และเกิดภาวะของการมีน้ำเหลือง แล้วก็คันผิว มาก อันนี้เราเกริ่นก่อนนะ คนไข้นะครับ เข้ามามีอาการเนี่ยคันบริเวณใบหูมาก อันแรกสุดเราก็นั่งคิดว่าแบบเฮ้ยในเคสเนี้ยเราควรจะดูแลเป็นแบบไหน เช็คก่อนเชื้อราไหม ไม่มีเชื้อรานะครับ แต่เป็นแค่ผื่นขึ้นบริเวณนี้เฉยๆ ไปหาหมอมาแล้ว หมอจ่ายยามาเป็นตัว แก้คัน คือกลุ่มแอนติฮิสตามีนอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นพวกคอเฟนเซทริซีนอะไรก็แล้วแต่ คนไข้ไม่หาย ก็เลยแวบเข้ามาคุยที่ร้าน ทีนี้ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิดการอักเสบค่อนข้างหนัก ตรงนี้เราก็เลยจ่ายมาเป็นตัวยาฆ่าเชื้อ นะครับ แล้วก็บวกกับ แก้แพ้คัน ในระดับสูง ไปให้ หลังจากที่คนไข้ได้รับยา2ตัวนี้ไป คนไข้เดินเข้ามาบอกว่าโอ้มันดีมากเลย หายนะครับ ลดอาการคัน ได้ชัดเจน แล้วก็ผื่นหาย เพราะว่าการรักษาถ้าเกิดสมมติว่ามันตรงจุดแล้วเราเห็นโรคชัดว่าแบบเอ้ยเนี่ยอาการตอนนี้มันชัดเจนเป็นแบบนี้เนี่ยควรจะจ่ายเป็นตัวไหน ถ้าเกิดยามันเข้าถูกโรคมันก็จะหายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคนไข้หลังจากที่พอได้ยาไปสักพักหนึ่งบอกคนไข้เดินกลับมาอีกทีหนึ่งคนไข้มีอาการแบบนี้ คนไข้มีอาการคันตามบริเวณแขน และกระจาย ทั่วตัว คัน โอเค สิ่งที่เราต้องคิดคือ ทำไม คัน ปกติเวลาที่มันคันเป็น systemic หรือว่าคันทั่วตัวเนี่ย เราคงต้องมอง 1 คือคันจากอาหาร นะครับ และยาที่มันกระจายไปทั่วตัวนะครับ 2 สิ่งที่ต้องมองคืออะไร คันจากการแพ้อากาศ ผิวแห้ง คันทั่วตัวนะ มันกระจายทั่วตัว ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่แค่ในร่มผ้า มันก็ต้องมองเป็นพวก ผงซักฟอกอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดสมมติว่าคันเป็นแค่จุดๆก็ยุงกัดนะ แต่ถ้าเกิดมันกระจายทั่วตัวเนี่ย สิ่งที่มองมันก็ต้องมองว่าอะไรที่มันกระจายไปได้ทั่วตัวก็การกินนะครับ อากาศที่เราสัมผัสอยู่ตลอดนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะของอะไรอะไปลุยน้ำ อย่างจริงจัง หรือว่าโรคอื่นๆนะครับ ทีนี้พอเข้ามาคุยเนี่ย ปรากฏว่าของพวกเนี้ย อาบน้ำอุ่นมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คนไข้ก็บอกไม่เลยนะ แพ้อากาศไหมปกติเป็นโรคภูมิแพ้อยู่หรือเปล่าก็ไม่นะโอเคมีไปทำนู่นทำนี้ไม่อาหารการกินมีการกินอะไรที่แปลกไปจากเดิมหรือไม่หรือว่ามีกินกุ้งกินอะไรมีประวัติแพ้ไหมไม่นะ สุดท้ายมันก็เลยลงมาเหลือเป็นที่ยา เราก็เลยต้องมาคุยกันกับคนไข้คนนี้ครับว่าเฮ้ยแล้วตอนเนี้ย คนไข้มีการกินยาอะไรอยู่เยอะหรือไม่ตับไตทำงานเป็นปกติดีหรือไม่ ปรากฏว่าคนไข้คนนี้เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า ไตของเขาหมอบอกว่าทำงานไม่ สมบูรณ์ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรล่ะ สิ่งที่เราต้องคิดคือก่อนนั้นเนี่ยคนไข้มีการกินยาตัวไดคลอกเอาไว้ถูกไหม บางทีแล้วการที่คนไข้มีการที่อุปกรณ์ในการขจัดยาหรือเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองเนี่ยมันทำงานไม่สมบูรณ์ ปกติถ้าเกิดเรากินยาไปวันแรกถ้าเกิดมันกรองได้ดียามันก็ลดลงได้ดีนะครับ กินยาไปวันที่2ยาก็ลดลงได้ดี กินยาไปวันที่3แล้วสุดท้ายมันจะอยู่ในระดับของการรักษาได้ในที่สุดนะครับนี่คือกรณีที่ตับไตทำงานสมบูรณ์แต่ถ้าเกิดคนไข้ไตหรือตับทำงานไม่สมบูรณ์แล้วยามันเกิดภาวะของการสะสมขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกินยาไปวันแรก แทนที่ยาจะลดลงยาแม่งไม่ลดยาลงมาแค่นี้ กินยาวันที่2ยาขึ้นสูงเลยเห็นไหมครับ จะลดลงมาอีกเสร็จแล้วพอตับไตทำงานได้ไม่สมบูรณ์ก็ลดลงมาแค่นี้กินยาวันที่3ยามันก็จะขึ้นไปสูงเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วแค่3วันเนี่ย ระดับยาเนี่ยมันต่างกันเยอะมาก ซึ่งทีนี้เนี่ยภาวะของการคันของคนไข้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดในช่วงของการกินยาวันที่3ถึง4ซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่ไงเหตุผลมันชัดเจนแล้วคือตับไตคนไข้ทำงานได้ไม่สมบูรณ์มันก็เลยเกิดภาวะของการสะสมของยา ทำให้ยามันชูดระดับยาในเลือดเนี่ยมันชูดมันสูงขึ้นเร็วมากกว่าปกติเยอะๆก็จะทำให้เกิดภาวะของการคันแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน คลิปนี้มาเล่าเนี่ยเล่าให้ฟังเรื่องอะไร หลังจากที่เราฟังทั้งหมดเนี่ยผมอยากสรุปให้ดูสิ่งที่น่ากลัว2อย่างคือ1คือในเรื่องของความ สมบูรณ์ ของ ตับไต นี่คือเรื่องสำคัญอันแรกนะครับผม 2 คือในเรื่องของการที่ ผื่นคัน ที่เกิด หลัง กิน ยาสักพัก สิ่งที่อยากสรุปให้ฟังมันจะมีอยู่2อย่าง 1 เห็นไหมครับว่าความสมบูรณ์ของตับไตเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ ดังนั้นจงบำรุงแล้วก็ทำให้มันปลอดภัย การที่เราจะบำรุงตับไต การที่เราจะทำให้ตับไตปลอดภัยมันคืออะไร คือการที่ไม่กินเหล้า นะครับ ไม่สูบบุหรี่นะครับ ไม่กินยาเยอะเกิน นะครับผม ไม่กินอะไรมั่วๆนะครับ พวกนี้คือเราต้องพยายามบำรุงตับไตเอาไว้ ไม่งั้นถ้าเกิดสมมติว่าตับไตเราแก่ไปปุ๊บเนี่ย พอตับไตทำงานได้ไม่สมบูรณ์ เวลาที่เราจะใช้ยาหรือกินยาอะไรปุ๊บ มันก็จะเกิดอาการข้างเคียงแบบนี้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ ดังนั้นในหัวข้อแรกที่อยากฝากคือจงดูแลความสมบูรณ์ของตับไตเอาไว้ให้ดีนะครับ อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ค่อย work นัก อันดับที่2 สิ่งที่อยากฝากดอกที่2 คือผื่นคันที่เกิดหลังจากกินยาสักพักหนึ่ง ต้องดูว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะเกิดจากการที่ยาระดับ มันสูง เร็วเกินไป อาจจะเกิดจากการที่คนไข้ตัวเล็กนะครับ น้ำน้อย นะครับ พักผ่อนน้อย หรือว่าช่วงนั้นมีการกินยาหลากหลาย ตัวก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาผื่นคันที่เกิดขึ้นหลังจากการกินยาสักพัก อาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจากยามันซ้อนทับ และมันสะสมกันเยอะมากจนเกินไป เคสนี้ก็เลยอยากเอามาแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าผื่นคันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นดูแลสุขภาพตับไตให้ดี แล้วก็อย่ากังวลมากเกินไปเวลาที่พอมันเกิดผื่นคัน พอมันเกิดผื่นคันหลังจากการกินยาก็ อาจจะปรึกษาในการเพื่อหยุดกินยา แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ปริมาณของการผื่นคันก็จะลดลงได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ